สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็มานำเสนอรถบรรทุกพ่วงแม่ลูกฮีโน่เปอร์เฟียครับ เครื่องยนต์ พี สิบเอ็ด ซี สามร้อยยี่สิบ แรงม้านะครับ ช่วงล่างเป็น แซด เอ็ม สิบ น็อตเกียร์ แซด เอฟ นะครับสำหรับพ่วงนี้ ก็เป็นเปอร์เฟียแท้นะครับ เอฟ เอ็น สอง พี นะครับ เครื่องยนต์ พี สิบเอ็ด ซี สามร้อยยี่สิบ แรงม้า ตัวนี้ก็ เป็น สิบสอง ล้อมาจากนอกเลยนะครับ แม่ลูกต่อกระบะกันที่อู่สอสมบัตินะครับ เป็นบีเนียมชุดใหญ่นะครับ เป็นรถวิ่งข้าวอยู่นะครับ กระบะทรงสวยนะครับ ไม่เคยวิ่งหินดินทรายมาก่อนนะครับ ช่วงล่างเป็น แซด เอ็ม สิบ น็อตนะครับ แม่ลูกชุดนี้วิ่งงานบนหลังถนนได้ สามสิบ ตันนะครับ เฉพาะเนื้อ เป็นกระบะมีเนียมชุดใหญ่ของอู่สอสมบัตินะครับ เครื่องชุดแต่งแบบแวววาวนะครับ เป็นสแตนเลสแท้นะครับ ตัวลูกสองคานก็จริงนะครับ แต่ยาว เจ็ด เมตรนะครับ แม่ลูกก็ยาวกันอยู่ที่ เจ็ด เมตรเหมือนกันนะครับ ตัวลูกสองคานนี้คุณลูกค้าสามารถไปใส่เป็น สิบสอง ล้อได้นะครับ เพราะ ช่วงความยาวได้นะครับ อยู่ที่ เจ็ด เมตร แล้วก็มีแท่นรองรับ คุณลูกค้าสามารถไปใส่เป็น สาม คานได้นะครับ กันชนก็ย้ำกันด้วยสแตนเลสแท้นะครับ สวยๆนะครับ เป็นเปอร์เฟียที่สวยนะครับตัวนี้ เครื่องดีคัสซีสวยนะครับ เครื่องยนต์ฟิตฟิตนะครับ เกียร์ แซด เอฟ แม่ลูกกระบะยาว เจ็ด เมตรนะครับ สนใจก็โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมันเข้ามาได้นะครับ รถสวยมากครับพวกนี้ เครื่องแน่นๆฟิตๆนะครับ ลูกค้าสามารถจะซื้อแบบจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับ สนใจก็โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะครับ ทรงสวยนะครับ ไม่มีบิดเบี้ยวนะครับสำหรับกระบะ พื้นสวยๆนะครับ พื้นเหมือนรถใหม่เลยครับ ส่วนตะแกรงที่กรุกันอยู่ในกระบะนะครับ เป็นตะแกรงสแตนเลสอย่างดีนะครับ ไม่เป็นสนิมนะครับ เพราะรถนี้วิ่งข้าวอยู่นะครับ ขอบคุณทุกเสียงทุกสายนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ